สวัสดีพี่น้องมื้อนี้คำภิระแฟนเพจนะครับมาพ้อรถ ไว้ใช้การใช้งานนะครับ เอาก่อนอื่นก่อนสิไปรับชมนะครับ พี่น้องเบิ่งช่องคำภิระแฟนเพจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำภิระแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของกับผมนะครับเนาะนะครับ อันนี้เป็นรถอุดรนะครับ เป็นรถ จังหวัดอุดรนะครับ สีสันก็เก่าอยู่นะครับถลอกอยู่ตามสภาพนะครับ ตามสภาพแต่ว่าเคียงดีดีพี่น้องนะครับ อันนี้ผู้ใดสิหารถมองหารถไปใส่ การใส่งานนะครับเด้อไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนไปตลาดตะลี่ก็ได้อยู่นะครับ เบิ่งครับเบิ่งไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เป็นนิสสันนะครับ เบิ่งครับพี่น้องสีก็ เบิ่งตามสภาพนะครับล้อแม็กล้อแม็กล้อแม็กขอบ15นะครับขอบ15นะครับเดี๋ยวเบิ่งคัสซี่นะครับนี่ครับมามีเล่มนะครับ รถคันนี้มีเล่ม นะครับอ้าว เป็นวันจดทะเบียนวันที่29มกรานะครับ29มกราคม2544นะครับรถคันนี้2544นะครับวันจดทะเบียนนะครับมีเล่มนะครับเด้อ เบิ่งเดี๋ยวสิติดเคียงให้เบิ่งนำนะครับเบิ่งฟังเสียงฟังเสียงเคาะให้ฟังสีก็สิเฮ็ดแหน่ดอกพี่น้องนะครับรถก็สิใช้งาน คักอยู่นะครับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ เบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งครับเบิ่งคัสซี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งคัสซี่ไปพร้อมๆกันครับ
คัสซี่ดีนะครับโอ้คัสซี่ดีครับพี่น้องนี่เป็นสายบรรทุกเลยแหละครับนิสสันนี่แข็งแกร่ง คัสซี่บ่คดบ่งอนะครับบ่มีดามเลยครับพี่น้องนะครับรถใช้งาน
นะครับปกติเลยนะครับเบิ่งครับพี่น้อง นะครับคัสซี่ดีเลยครับเด้อ เบิ่งไปครับพี่น้อง พิจารณาเอาครับเป็นทางเรียกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไทยให้พี่น้องได้เบิ่งนำ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบข้างกันนะพี่น้องเนาะนะครับสีก็สิมีแตกมีร้าวอยู่พี่น้องนะครับ ก็ตามราคานะครับราคาบ่สูง นะครับเพีย ห้อยแตก คัสซี่ดีนะครับคัสซี่ดีนะครับเหมาะสำหรับ รถ ไป เข็นไปแก้ได้ไปตลาดตะลี่ขนของได้พี่น้องนะครับเบิ้งทั้งหลังเพิ่น นะครับ นี่นะครับทะเบียนพช6130นะครับอุดรธานีครับพี่น้องนะครับ กันชนก็มีให้นะครับเด้อเบื้องด้านทั้งท้องเพิ่น นะครับเป็นลักษณะใด
นะครับแห้งๆครับซุ่มล้อแห้งๆนะครับ นะครับเบรกบ่เยิ่มนะครับเด้อ นะครับ นี่ครับเบิ่งเอานะครับบ่มียางอะไรครับพี่น้อง นะครับกระโปรงกระแห้งครับพี่น้อง
มีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับเด้อมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อม นะครับ นิสสัน นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง แตกอยู่ครับแตกอยู่ นะครับสีสัน ก็บ่ใช่ปัญหาครับคันผู้ใด มองหารถไปใช้นะครับบ่ตีว่า เราเข้าไปบรรทุก เพราะว่ามันเป็นสายแกงอยู่แล้วครับรถนิสสันนี่ เป็นสายแกงเป็นแคปนะครับเด้อ นะครับเบิ่งด้านในครับบัดนี้ เบิ่งข้างในเพิ่น เป็นจังใดครับพี่น้อง ประตูบ่ตกนะครับ ประตูเสียงประตู นะครับ แล่นได้จัก โอ้ระบบ ไฟฟ้าครับพี่น้องระบบไฟฟ้า เนี่ยระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังครับพี่น้อง เป็นจังใด แล่นได้จักกิโลแล้ว นะครับ ระบบไฟฟ้า กระจก ไฟ เคียงเสียงมีนะครับแผ่นซีดี นะครับเบิ่งเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะกำมะหยี่เบาะ สะอาดสะอ้านดีครับแคบกะกว้างนะครับนิสสันนี่ นะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับแอร์ เย็นบ่เดี๋ยวติดสตาร์ทเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ฟังเสียงไปพร้อมๆกันครับ เอาเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวได้ครับ บ่ถนัดปานใด นะครับ เบิ่งไปนำกัน มันล็อกจังใดวะ Nissan Big M กุญแจก็สิมีปัญหาจักหน่อยครับ แต่ว่ารถใช้งานปกตินะครับ รถใช้งานปกติ เดี๋ยวไปเบิ่งเคียงครับพี่น้องไปเบิ่งเคียงกัน นะครับเบิ่งเคียงเพิ่น เดี๋ยวสิให้เจ้าของเพิ่นมาสตาร์ทให้เบิ่งครับ เพราะว่าผมกุญแจกดบ่ได้ เบิ่งเคียงยนต์ครับบัดนี้ เนี่ยได้ครับ บ่มีการตัดต่อหรอกครับ เบิ่งไป สุมุที่นี่นี่แหละครับ เรีย นะครับว่า นะครับ เชียงนะครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นมาสตาร์ทให้ฟังนะครับฟังเคียง แอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่า นะครับ เดี๋ยวได้ครับนี่เพิ่นมาสตาร์ทให้ นะครับ
หลอกตัวไหน หลอกตาม แบบว่าคนเดียวที่แบบไม่ขอที่เขาได้ยังไป แม่นครับ ตั้ง
เพิ่งไปเรื่อยครับ ตามสภาพราคา
แล้วไหมครับ
50,000อันสตาร์ทเจ้าบาทดู
ผมเจียวรถไปไหม
แม่งว่าสตาร์ทให้เจ้าบาทดู สตาร์ทได้ปะ
ได้
เอาสตาร์ทเบิ่งดูผมสตาร์ทบ่ได้ว่างั้น สตาร์ทให้ดู สตาร์ท ครับเจ้าของเพิ่นมาแล้วครับบัดนี้ ให้เพิ่นสตาร์ทเอง เพราะว่าผมสตาร์ทบ่ได้ นะครับ แป๊บหนึ่งเด้อ เบิ่งครับน้ำมัน ฝา น้ำหม้อน้ำ นี่ครับ หม้อน้ำ บ่ดันนะครับ น้ำบ่ดัน เกียงดี นะครับเสียงเกียงฟังเอาได้ครับมันหลวมบ่หลวม บ่มีควันออกนะครับบ่ควันบ่ออกนะครับ ควันบ่ออกนะครับ นี่ครับราคา50,000นะครับเด้อราคา50,000พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงได้ปกติป่ะครับ
บ่
บ่ปกติ
บ่ได้เฮ็ด
บ่ทันได้เฮ็ด โอ้กระจกเดี๋ยวต้องไปให้ช่างเพิ่นเบิ่งครับนี่ช่างเพิ่นกำลังเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่50,000ครับพี่น้องสนใจก็โทรติดต่อมาตามเบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับคำภิระแฟนเพจก็ขอบคุณที่ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ Nissan Big M นะครับขอบคุณครับ